มนพรผลักดันท่าเรือบกหรือไดพอร์ตจังหวัดนครราชสีมาหวังยกระดับการขนส่งสินค้าในพื้นที่อีสานเชื่อมโยงสปป.ลาวและเมียนมารวมถึงจีนในอนาคตหนุนการขนส่งหลายรูปแบบอย่างไร้รอยต่อช่วยลดการแออัดท่าเรือแหลมฉบังกกท.เผยศึกษาบริเวณสถานีรถไฟบ้านกระโดนเหมาะสมเล็งร่วมทุนกับบริษัทเอกชนแบบ พี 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 หรืออาจจะลงทุนเองครับ นางมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวครับว่ารัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนการพัฒนาท่าเรือบกหรือไดพอร์ตให้เกิดเป็นรูปธรรมเพื่อลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและก็เชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งสินค้าของประเทศให้มีประสิทธิภาพการพัฒนาไดพอร์ตจึงเป็นหนึ่งในการดำเนินโครงการสำคัญของกระทรวงคมนาคมครับที่จะช่วยส่งเสริมโครงข่ายการเชื่อมโยงสินค้าและก็ระบบโลจิสติกส์ทั้งภายในและก็ระหว่างประเทศให้มาใช้การขนส่งทางรางและทางน้ำเป็นหลักเนื่องจากเป็นระบบการขนส่งที่มีความปลอดภัยต้นทุนต่ำกว่าการขนส่งทางถนนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ จากการศึกษาขั้นต้นพบว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดที่มีความเหมาะสมที่สุดในการพัฒนาไดพอร์ตเพื่อยกระดับการขนส่งสินค้าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามนโยบายส่งเสริมการลงทุนและระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐบาลเนื่องจากมีความพร้อมด้านการเป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่เชื่อมกับสปป.ลาวตอนใต้และเมียนมาและยังมีศักยภาพที่จะสามารถเชื่อมโยงการขนส่งไปยังประเทศจีนได้ในอนาคต นอกจากนี้ครับพื้นที่ยังครอบคลุมการขนส่งทั้งทางถนนและทางรางโดยอยู่ห่างจากท่าเรือแหลมฉบังสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรประกอบกับมีจุดแข็งที่สำคัญครับก็คือมีสินค้าส่งออกที่สำคัญทั้งสินค้าทางการเกษตรเช่นแป้งมันสำปะหลังข้าวน้ำตาลและและยังเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่เน้นการขนส่งภายในประเทศอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์